ฟินมาก อืม อืม สวัสดีชาวคีโตทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ nookniick จะพาชาวคีโตมาทำขนมปังไส้หมูหยองพริกเผานั่นเอง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปดูคลิปวิดีโอนะคะ เห็นเขาทำแบบว่าเป็นปกติอะแบบปกติก็เลยอยากกิน ก็เลยวันนี้ก็เลยคิดอยากลองทำนะคะ แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกัน ที่จะได้มาลองทำขนมปังพริกเผาหมูหยองสำหรับเฉพาะชาวคีโต เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาเทส่วนผสมนะคะ ให้พร้อมสำหรับการทำเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำขนมปังเนี่ยก็จะเป็นยีสต์นะคะนี่คือยีสต์นี่ อันนี้ เราจะทำการผสมยีสต์ให้ยีสต์เขาตื่นตัวก่อนนะคะ ในที่นี้ที่เป็นน้ำเนี่ยก็เป็นน้ำผึ้งแต่ว่า เพื่อที่จะให้ยีสต์เขาได้กินน้ำผึ้งนะคะ จะได้ฟูจะได้ตื่นตัว แล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ แนะนำว่าเป็นน้ำอุ่นนะคะ ทุกคนไม่ใช่น้ำร้อนไม่งั้นเขาจะตายได้หรือว่าอาจจะไม่ตื่นตัวได้นะ อันนี้คือต้องทำไว้เลยเพื่อให้เขาแบบเซตตัวนะคะ หลังจากที่เราผสมยีสต์เสร็จแล้วนะคะรอให้เขาตื่นตัวเนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้นะคะที่เราต้องออกกำลังกายแข่งกัน มาเดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมกันเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ของแห้งกันเข้าไปเลย ตอนแรกนะคะ ก็ใส่แป้งอัลมอนด์ไปเลยจ้า นี่ ต่อไปนะคะก็ใส่โอ๊ตไฟเบอร์ต่อไปเลย ต่อไปก็เป็นวีทกลูเตนนะคะ แล้วก็ เกลือ อันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นหล่อห้างกล้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นแซทแทนกัมนะคะ อันนี้ก็คือพอแป้งเขาเริ่มเข้ากันนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ของเปียกเข้าไป ใส่เนยนะคะ แล้วก็ ใส่วิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมเดรี่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้าสองฟอง เรียบร้อย โอ้ ที่สำคัญอย่าลืม ใส่ยีสต์นะคะ ตอนนี้น้องฟูแล้วแบบนี้แหละแต่แสดงว่าถ้ายีสต์เขาฟูขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาตื่นแล้วนะคะ เราปลุกเขาตื่นแล้วใส่ไป นี่ นะคะอันนี้คือเขาเริ่มติดแล้ว แล้วก็คนให้เข้าๆกันก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้ามานวดมือกันนะคะอ่ะคนก่อนนะ อันนี้นะคะคือเราได้แป้งที่เราคนเมื่อกี้เสร็จแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการนวดมือนั่นเองค่ะวิธีการนวดนะคะก็ง่ายๆเลยแล้วก็ยืดแล้วก็ดึงกลับ ยืดแล้วก็ดึงกลับแบบนี้นะคะคือนวดจนถึงขนาดว่าแผ่นมันเป็นฟิล์มแผ่นเป็นฟิล์มยังไงก็คือเวลาเราคลี่ออกแบบนี้นะคะเนี่ยคือเนื้อเขาจะไม่แตกแบบนี้อันนี้คือยังไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันยังแตกอยู่ว่าถ้าใครมีคนช่วยนวดนะคะก็เรียกคนช่วยมาเลยนะจ๊ะ แม่มานวดให้หน่อยแม่มานวดขนมปังให้หน่อยสิ นี่นะคะเวลาเราขึงแป้งนะมันจะต้องเป็นเหมือนเนื้อฟิล์มแบบ แบบเนี้ยเนี่ย นี่นะคะนี่คือเริ่มดีขึ้นแล้วนี่ประมาณนี้หลังจากที่เรานวดเขาได้ที่แล้วนะคะเราก็พักเขาไว้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็แลบไว้อย่างนี้นะ พักไว้ สองชั่วโมงเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ระหว่างที่เรากำลังพักแป้งนะคะเดี๋ยวเรามาทำไส้พริกเผาหมูหยองกันดีกว่ามาดูส่วนประกอบกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่หมูหยองไปเลยนี่เสร็จแล้วนะคะก็ใส่พริกเผาไปเลยจ้ะหมดนี่แหละ จริงๆถ้าไม่พอก็ใส่อีกได้นะแล้วนะคะก็ อันนี้เลยคือนมข้นคีโตเพิ่งไปเคี่ยวมาเมื่อกี้เลยนะจ๊ะ ใส่ไปคนจ้า อ่าส่วนพริกเผาเนี่ยแล้วแต่คนจะชอบนะว่าชอบเข้มชอบไม่เข้มอะไรยังไง อันนี้นะคะก็ได้แล้วพริกเผาที่เราจะเอามาใส่ไส้ขนมปังวันนี้ตอนนี้นะคะก็ทำการพักแป้งนะคะเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วนี่ นุ่มมาก เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งออกเพื่อที่จะทำการใส่ไส้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือแป้งที่จะเอาไว้ทำขนมปังอย่างเดียวก็แบ่งแบบนี้เลย นะนะอันนี้ก็คือแบ่งได้เป็นแปดก้อนพอดีนะคะจากปริมาณที่ทำเนาะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะมาใส่ไส้พริกเผาหมูหยองกันนะคะอ่าต่อไปนะคะเป็นการใส่ไส้นะนี่นี่เสร็จแล้วเราก็ตักไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยแล้วก็ ม้วนเข้าไปเลยจ้า ปึ๊บ บีบค่ะ นี่นะ นี่ เออว่ะ ตอนนี้นะคะทำการใส่ไส้หมูหยองพริกเผาไปทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าเราใส่ได้พอดีได้ทั้งหมดแปดก้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปอบกัน ก่อนที่จะมาปั้นน่ะอย่าลืมวอร์มเตานะคะ วอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีก่อนเข้าเตาอบนะจ๊ะ นี่ เรียบร้อยเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาอบกันเถอะ นะคะ เข้าเตาอบนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาที ไฟที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานะจ๊ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังไส้หมูหยองพริกเผาของเรา ดูซิว่าจะน่ากินแค่ไหน นี่หอมมากๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นขนมปังธรรมดา ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะไส้หมูหยองกันเถอะว่าจะเป็นยังไง ติดตามเหมือนกันตื่นเต้น เพราะว่าก็ยังไม่เคยทำขนมปังใส่ไส้นี่ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เปิดไส้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ขนมปังหอมมากเนาะ
Oh no!
นี่ อุ้ยไส้จุกมาก เป็นแบบนี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันต่อเลยว่ามันออกมาเป็นยังไง หอมอ่ะ หอมแบบพริกเผา อืม อืม มันมีรสชาติแบบ มันก็เป็นพริกเผาหมูหยองอ่ะ มันก็เหมือนขนมปังปกติเลย
Okay.
มาทำขนมปังไส้หมูหยองพริกเผานั่นเอง กินเอง อยากกินละสิ คนถืออยากกินละสิ อืม ลองชิมได้ดูวะ อืม ตอนนี้นะคะเราก็ถือว่า ทำประสบความสำเร็จอยู่เนาะทีมงานก็อร่อยนะคะ ไม่ทำตามสิ่งที่บอกเลยนะคะ คนที่ชาวคีโตก็ทำได้ ไม่คีโตก็สามารถทำได้ เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบรายการ ของเรานะคะ อย่าลืมติดตามช่องมนต์เสน่ห์ด๊องแด๊งนะคะ อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ เพิ่งคิดชื่อใหม่เมื่อกี้สดๆร้อนๆ ก็จะมีขนมคีโตมีอาหารอะไรเงี้ยมาฝากแล้วก็เป็นของเพื่อสุขภาพ ใครอยากลองทำก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะว่า ทำได้กันแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าทำอร่อยกว่าที่nookniickทำนะคะ อ่ะมาหยิบไปกินสักชิ้นไหม เดี๋ยวไปกัน อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ติดตามเพจด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินขนมต่อ